ครับสวัสดีครับพบกับรุ่นคุณตะบูดได้แล้วนะครับ รอบที่สองนะครับตั้งแต่โจกว่าน้ำมั่งแล้วนะครับ ว่ามาแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ยะก้นตกไม่ได้ทำได้เลยครับ นั่นลอยของนะครับเดี๋ยวก้าวครั้งก่อน ได้ไปเกือบ10 ขวดกับวันนี้น่าจะไม่ถึง ในครั้งนี้มั้ง จับตัดกันดีว่า มืดก้นแล้วนะครับนะ นั่นลอยก้อนกับลอยอ้นก้อน ก้นมืดไปในราวครับ ตัดกันดีว่า เจ๊อยู่ไม่ได้ ดอกไม้เปียบเลยนะครับ ควันกับเปียบครับ เอ้ยน้ำพึ่งไรดังอูกเลย ตัวหมดนะครับวันนี้นะว่ากันครับ ตัวหมดครับตัวหมด ทำเวลาอีกกับทำเวลาอีก เลยอาการนี้ก้นตกแล้ว ไม่ว่ากันแล้ว บึงกาไว้นะครับเพราะเขารู้นะครับว่าก้นจะมา ได้ลงไปตั้มก็พื้นถ้าเดี๋ยวจะต้นต่อย ก็ไปหมดเลย เดี๋ยวเลยอยู่กล้องผมตามหมออันนั้นกล้องอันนี้ ตื้อเจียกันไหม ดึงแล้ว คนไกลมาดิ ก็ทำตามหมด จะหนูคนนิดนึง แค่เดียว ยืนกูกองอยู่ก็ เดี๋ยวดีแค่เดียว แค่เดียวแค่เดียว ไอ้ได้ตุ้งกี่กลานได้อยู่แล้วกบอีหมดอ่ะ คืออัน กูมาเจียกเงาว่างเลยผมว่างอยู่ พึ่งมันไม่เต่าได้ต้องทำกวดได้เลยแต่ว่าก็ อย่ามันล่วงดีว่า เอาเลย เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เอาเลย ทำเวลานะครับทำเวลารีบๆแคบๆภาษาใต้รีบ แคบกับแคบ ถึงอะไร เอาเลย เอาเลยเอาเลยครับควักช่วยกดเจกดไลค์ด้วยนะครับ ต้องรีบเลยครับ ประกอบให้หมดเลยผมเลยเลย ไอตัวพึ่งงานก็ก้าวกลับนะครับ ฝากช่วยกดแชร์กดไลค์กับโลนคนตะโบดด้วยนะครับ กดกันมากๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ตาดุนะครับตาดุ เดี๋ยวควันไม่ค่อยมีอยู่ก็ ต้องนัวเต้าเลยปลายต้องทุกเนี่ย ไม่รู้ขึ้นปลือที่นะ ไม่เดียว ครับ นูตานูลั่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ้าว่ามันปลือก็ได้พบกันนะครับ เดี๋ยวก็ไปพบกันลั่งไม่แล้วนะครับกับสวัสดีครับแก้ตามเวลาครับคนจะมาครับ กดไลค์กดเจ กดติดตามมากับรุ่นคนตะบูดด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ